หรับคนที่ไม่มูนะไม่มูให้คุณหาแหวนนะคะที่คุณมีที่คุณมีอยู่มีอยู่ในตู้เก็บไว้หรือว่าใส่อยู่ประจำอยู่แล้วคุณใส่แหวนนิ้วกลาง แต่ต้องใส่ทุกวัน ชีวิตจะพลิกจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีมันเป็นนิ้วผู้นำมันเป็นนิ้วทรงพลังมันเป็นนิ้วเรียกทรัพย์ ใครก็ตามมีแหวนอะไรก็ช่างค่ะ มือไหนก็ได้ค่ะมือขวามือซ้ายแล้วแต่เลยนะคะขอให้เป็นนิ้วกลางให้เอาแหวนที่คุณมีมาใส่นิ้วกลางไม่ได้มูนะคะเพราะเขาเป็นเครื่องประดับ ที่ใส่แหวนนิ้วกลางแต่ใส่ทุกต้องใส่ทุกวันนะคะวงเล็บไว้ด้วยนะคือใส่ ให้บ่อยที่สุดในหนึ่งปีอาจจะลืมใส่แค่วันสองวันสามวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาบอกว่าให้สังเกตนะคะชีวิตเราอะค่ะจะดีขึ้นไม่ว่าด้านไหนก็ตามให้สังเกตบางทีมันจะดีด้านนี้ด้านการงานบางทีมันดีด้านการเงินด้านโชคลาภด้านครอบครัวด้านอะไรแบบนี้ด้านสุขภาพทุกคนมันจะดีเพราะว่านิ้วกลางอะค่ะบ่งบอกถึงความโชคดีเพราะมันยาวที่สุดมันเป็นนิ้วผู้นำ ความโชคดีการนำพาสิ่งที่ดีโชคลาภนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ใช่เรื่องมูนะคะนี่คือเรื่องจริงครูบอกเลยว่าคือเรื่องจริงเพราะเรามีแหวนกันอยู่แล้ว นิ้วชี้นะคะบ่งบอกถึงการที่เราอ่ะได้ดั่งใจทุกคนไม่ใช่แบบเฮ้ยชี้คนนั้นชี้คนนี้ต้องทำอย่างฉันไม่ใช่นะทุกคนเข้าใจผิดนะนิ้วเนี้ยจะเป็นนิ้วที่เหมือนเรา เสกอะค่ะได้ดั่งใจนะคะเพราะฉะนั้นนิ้วชี้จะเป็นนิ้วที่บ่งบอกว่าได้ดั่งใจนะคะอันนิ้วชี้นะคะทุกคนจะบ่งบอกถึงความง่ายนะคะสำเร็จง่ายได้มาแบบง่ายๆสมดั่งใจสมหวังการใส่แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะสองนิ้วเขาบอกว่าเราจะสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆ ทุกคนว่าครูมีหลักฐานไหมล่ะเออมีหลักฐานไหมล่ะง่ายๆสบายๆเพราะตั้งแต่ครูรู้ทุกคนตั้งแต่ครูรู้อันนี้พูดเรื่องจริง ครูขยับแหวนอันนี้ค่ะที่เคยใส่นิ้วชี้มาใส่นิ้วกลางแล้วแหวนเพชรจากไม่เคยใส่แหวนเพชรเลยแทบไม่เคยใส่เลยครูก็มาใส่แหวนเพชรตลอดนะคะลองค่ะ ทุกคนดูนะครูลองทุกศาสตร์อะเบอร์มือถือก็ลองเรียนดูหมอดูก็ลองเชื่ออะไรก็ลอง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 แล้วไม่ใช่ลองแล้วไม่ได้ก็เลิกนะทุกคนลองไปเรื่อยๆจนกว่าแบบจิตมันจะเชื่อว่ามันไม่โอเคแล้วนะพรอะไรแบบนี้ค่ะแล้วครูรู้สึกค่ะว่าชีวิตมันง่ายขึ้นมันสบายมากขึ้นมันสำเร็จง่ายคน ด้วยความเชื่อของครูอะค่ะมันเหมือนนิ้วชี้คือสำเร็จอะสำเร็จง่ายๆสบายๆสำเร็จแบบมันจะบอกตัวเองแบบนี้ค่ะนิ้วกลางคือความเป็นผู้นำอยู่แล้วนะคะทำอะไรก็นะอย่างที่บอกอะค่ะแบบรุ่งโรจน์รุ่งเรืองแบบอันดับหนึ่งอยู่แล้วทุกคนดูนะน้ำหอมผลิตมาวันแรกวันเดียวหนึ่งสองสามจักรวาลขานรับ วันแรกวันเดียวขายไปหกหมื่นขวดกรี๊ดไหมทุกคนครูเล่าให้เจ้าของรายการฟังนะคะเจ้าของอ่าอ่ารายการที่ครูจะไปออกรายการทีวีนะคะครูก็ได้สนใจเขาแบบว่าสนใจชีวิตครูนู่นนี่นั่นนะคะจนในที่สุดเขาดีใจมากที่ครูยินดียอมที่ที่ครูจะไปออกรายการก็ส่งเรื่องราวของครูให้เขานะคะจบท้ายข้างท้ายอะค่ะว่าล่าสุดครูมีสินค้าตัวใหม่คือ น้ำหอมนพเก้านะคะทุกคนมีน้ำหอมนพเก้าตัวใหม่ที่ มันไม่เชิงจะมูแต่เป็นน้ำหอม aromatherapy เป็นน้ำหอมที่ใช้แล้วแบบว่า aromatherapy หลายคนก็รู้อยู่แล้วนะว่าเออผ่อนคลายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วค่ะครูก็บอกเขาว่าด้วยความที่ครูเริ่มเริ่มมีความเชื่อเรื่องมูเริ่มมาศึกษาเรื่องมูแต่ก็เริ่มมูอนุบาลเล็กๆนะ ก็เริ่มเริ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วอ่ะครูเปิดตัวน้ำหอมวันแรก ครูขายได้หกหมื่นขวด โอ้ยทุกคนเขา Amazing มากแล้วเขาก็บอกว่าได้เลยครูครูต้องพูดนะครูต้องพูดในรายการเลยแล้วก็ไอ้ที่มีน้ำหอมอยู่ในมือครูบอกเรานะคะว่าอีฉันจะพาคุณรวยเพราะฉะนั้นทุกคนอาจำดาคนก็ต้องตามหานะคะแต่สิ่งที่ครูจะบอกคุณนะคะว่ามูกับไม่มูจริงๆแล้วอ่ะจะครูจะพูดว่าอะไรนะคะเรื่องแหวนนี่ไม่ใช่เรื่องมูเลยนะเราใส่กันอยู่แล้วแล้วทำยังไงเราถึงจะใส่ให้มันถูกนิ้ว แค่นั้นเองค่ะใส่ถูกนิ้วชีวิตเปลี่ยนทุกคนไม่เปลี่ยนในทันทีนะคะเพราะมันเป็นพลังงานมันจะเปลี่ยนประมาณแบบต้องใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะมันเป็นพลังงานแล้วจะดีไหมคะที่เรามีน้ำหอมสำหรับคนที่ชอบมูนะคะหลังจากใส่แหวนแล้วเราก็มูกันต่อค่ะอุดังนำมาเงินนำมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะนะคะ เอาให้สุด <laughs> นะแต่ใครมูไม่เป็นอย่างที่บอกค่ะก็ไม่ต้องฝืนนะจ๊ะเอาแบบง่ายๆสบายๆทุกคนชีวิตเราอย่าให้มันยากเพราะมันเป็นชีวิตเรา